นี่ค่ะทุกคน บุ๋มก็ได้พาน้องหมามาย่างนะคะ มาพ้อเห็ดอันนี้ค่ะ นี่เห็ดตุปูเด้อค่ะ เกิดเป็นกลุ่มอยู่ บุ๋มว่าสิมาเก็บเกาลัดเด้อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ นี่ นี่นะคะทุกคน เต็มเดิ่นเลยค่ะ พุ้นน่ะอีก อันนี้ก็ นี่เด้อค่ะ บุ๋มสิพาน้องหมาเก็บเกาลัดนะคะทุกคน เกาลัดมันได้ร่วงลงมาที่เห็ดตุปูที่เน่าก็มีหลายอยู่ค่ะ นี่นะคะ สิเก็บจั่งใดเนาะ บัดทีนี้มีหมามานำ มีน้องหมามาด้วย นี่เด้อค่ะ เกาลัด นี่ค่ะ มีลูกเบ้อเริ่มเลยค่ะ นี่นะคะ ผมก็จะเดินเก็บเกาลัด เดี๋ยวเก็บได้ส่ำใดเดี๋ยวสิเอาให้ทุกคนดูนะคะ เห็ดก็มีเกิดหลากหลายชนิดแฮงค่ะทุกคน เบิ่งค่ะ เห็ดอีหยังดอก อันนั้นก็คือสิเป็นเห็ดเบื่อ แต่ว่าเดี๋ยวบุ๋มจะเก็บเกาลัดนะคะ นี่จ้ะทุกคน เก็บเกาลัดไปมา เราก็เจอเห็ดเด้อค่ะ อันนี้ก็คือเห็ดอีหยังล่ะคะนี่ เห็ดร่มเหรอคะ เออ คือสิแม่นล่ะค่ะ เห็ดร่ม รู้ประสบ นี่ค่ะ ก็อยู่แต่กับน้องหมา วันนี้อยู่สองคน แล้วเราก็สิทำคลิปตอนเก็บบ่ได้เด้อค่ะทุกคน เพราะน้องหมาดึงคักพุ้นค่ะ ฟ้าที่พ่ออีแม่ พุ้นค่ะ โน่นอีกค่ะ พุ้นเด้อ ผู้ใดอยากได้เห็ดร่มไปทำน้ำพริกก็มาเก็บเอาเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ มีปลา นี่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่เห็ดร่มที่ขาลายนะคะ แต่ก็กินได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ กินได้ เพราะว่าบุ๋มเคยกินแล้วค่ะ แต่ว่าส่วนมากที่นิยมกินก็คือเห็ดร่มที่ขาลายนะคะ มันหลายคักค่ะ พุ้นอีก เก็บซะบ่น้อบัดทีนี้ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเห็ดหมอกเด้อค่ะทุกคน ส่วนอันนี้ก็คือหมาน้อยเรา นี่ค่ะเห็ดหมอก เห็ดหมอกก็ออกเต็มป่าเกาลัดเลยค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ คุณนะ เห็ดหมอกกับเห็ดร่ม นี่ค่ะ นี่เด้อค่ะ นี่จ้ะทุกคน บักเกาลัดหลายคักค่ะ เยอะมาก นี่เด้อค่ะ สิเบิ่งในถุง นั่นค่ะ ได้ทั้งเห็ด ได้ทั้งเกาลัดเด้อค่ะทุกคน นี่นะคะ เบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ที่เขายังดีอยู่นะคะ นี่จ้ะ อันที่ห่ออยู่ในหน่วยนี่ก็มันเต็มอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้าทุกคน นี่นะคะ เขาเจ้าก็สิมาย่างออกกำลังกายเด้อค่ะทุกคน เบิ่งค่ะ นี่นะคะ นี่จ้ะ นี่จ้ะทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะหมาน้อยเฮา หมาน้อยดึงเมื่อยแล้วก็สิประมาณนี้ค่ะ ดึงกันเมื่อยทั้งเจ้าของทั้งน้องหมาแล้วค่ะ อันนี้บุ๋มคิดว่าเป็นเห็ดถั่วที่แก่แล้วนะคะทุกคน นี่เด้อค่ะ เจอกันเมื่อสาย นี่จ้ะทุกคน เก็บเมื่อยแล้วก็กลับกันค่ะ อันนี้ก็คือป่าเกาลัดเด้อค่ะทุกคน มีแต่ลูกใหญ่ๆ โตๆ ก็บลู นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเห็ดขอนแปลกๆ เด้อค่ะทุกคน ก็ ก็สิพาทุกคนย่างกลับบ้านเด้อค่ะ เพราะว่าเมื่อยคักแล้ว ไปทำความสะอาดบ้านดีกว่านะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ บุ๋มก็จะมาทำเกาลัดเด้อค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ เกาลัดอบใส่แอร์ฟรายนี่นะคะทุกคน กะสิผ่าจั่งซี้เด้อค่ะ อันลูกใดที่มีหนอนมีหยังเฮาก็สิเบิ่งนะคะทุกคน เราก็จะไม่เอา นี่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็คืออันเกาลัดที่บุ๋มได้ไปเก็บมาเด้อค่ะเมื่อวานนี้ นี่ค่ะ เกาลัดที่บุ๋มได้ไปเก็บมาเมื่อวานนะคะ บุ๋มก็ อันนี้ก็แอร์ฟรายนะคะทุกคน วิธีง่ายๆเด้อค่ะ อันนี้ก็คือแอร์ฟรายนะคะ อยู่ที่อันนั้น 95 องศาเด้อค่ะ แล้วแต่ผู้สิเฮ็ดอยากสุกไวก็ใส่ 200 องศาก็ได้ค่ะ แล้วก็กด บุ๋มใส่ อันนี้บุ๋มกดไป 5 นาทีนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่บุ๋มก็จะทำไปอีกสัก นี่เด้อค่ะ มันก็จะออกมาลักษณะนี้ เดี๋ยวบุ๋มก็จะกดไปอีกจักประมาณ 2 นาทีเด้อค่ะ นี่นะคะ ก็คือจะกด stop แล้วก็สิกดใส่นาทีหม่องนี้เด้อค่ะ เอาไปอีกสัก 2 นาที เพราะว่ารอบแรกบุ๋มได้ทำไป 5 นาทีแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่จ้ะทุกคน ก่อนที่บุ๋มจะอบ บุ๋มก็เอามีดกรีดตรงข้างบนนี่เด้อค่ะ นี่ก็คือกรีดนะคะ ให้ทุกคนเบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะ แต่ว่าระวังมือแหน่เด้อล่ะค่ะ นี่ค่ะ บุ๋มก็จะเอามีดกรีดไปสองฝั่งจั่งซี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะตั้งไว้ข้างบนก่อน ก็จะทำอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเก็บมาใหม่ๆนี่เม็ดเขาสิแข็งนะคะทุกคน บุ๋มก็จะแช่น้ำไว้ก่อนค่ะ แช่น้ำไว้ก่อนสักประมาณอันนั้น 5-6 นาทีจั่งซี้ค่ะ นี่ค่ะ 5-6 นาทีก็สิกรีด นี่เด้อค่ะ ก็รอยที่บุ๋มกรีดแล้วก็ผ่าเป็นจั่งซี้ เวลาอบแล้ว เวลาอบแล้วเขาก็อยู่ในลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ แกะก็ง่ายค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน แกะก็ง่ายมาก อบก็ประมาณ 195 องศาเด้อค่ะ ก็ประมาณ 6 นาที 7 นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย ฮ้อนค่ะ ฮ้อน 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 แต่ก็ว่าก็อยากแกะให้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ นี่นะคะ อบ 7 นาทีก็ลอกเขาง่าย ง่ายมากค่ะ เมื่อกี้บุ๋มเพิ่มไปอีก 2 นาที แต่บ่ทันแล้วเด้อค่ะ ก็คือใจฮ้อน